เห็นชานิวเบาชอบมันกูกูกูไม่บ้ามุมกะโมยาดาวไอเที่ยวกันมัวป่าเนี่ยที่คุยตาครับ
โอ้ เก่งมากค่ะลูก โอ้ร้องเพลงช้างให้แม่ฟังด้วย แล้วคุณครูสอนเพลงอะไรอีกคะ คุณครูให้การบ้านมาหรือเปล่าคะ
ไม่ได้จะบ้าน
อ๋อ ไม่ได้การบ้าน คุณครูสอนร้องเพลงอะไรบ้างคะ ฮัลโหลค่ะ โทรหาใครคะ โทรหาใครคะ ฮัลโหลค่ะ
อะไรคะ
โทรหาใครคะ
ครูถามพ่อเองค่ะ
โอ้โหพ่อเอกไปทำงานค่ะ ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลค่ะ ได้ยินไหมคะ
ขอเพ
พ่อเอกไปทำงานค่ะ เอาวางเลยเหรอคะ
มันไม่นานค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ขอพ่อเองค่ะ
อ๋อพ่อเอกไปทำงานค่ะ คุยกับแม่ได้ไหมคะ
โอเค ค่ะไม่อยากไปได้พ่อเองค่ะ
โอ้ยอยากไปหาพ่อเอก เอาวางแล้วเหรอคะ
ไม่หวานค่ะ
อ๋อ
อย่า เฉยค่ะ
อ๋อ
ไม่ไหนค่ะ
อ๋อค่ะ เอวาจะไปเที่ยวไหนคะ
ไม่ใช่อายุเอราค่ะ
อ๋อ ไปดูยีราฟ มีอะไรบ้างคะ
ไปแค่อายุแล้ว ไปดูช้างไปดูข้าเย
โอ้ทะเลมีอะไรคะลูก
ไปข้าเย
อ๋อ ทะเลมีอะไรบ้างคะ
ใช่ค่ะ
โอ้มีทราย <laughs>